พ่อใหญ่นั่นมาได้ไสครับ
มาจากพูดนะครับ
สิไปไสครับ
มาพี่เราเนี่ย
ว่าพี่ว่าซอยก็จับปลาขอนด้วย
นี่คือหอยที่ยังไม่ล้างนะครับ ที่เราไปขุดมานะจ๊ะ ส่วนนี้คือหอยที่ล้างบ้างไม่ล้างบ้างนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ครัวทหารพรานนี้เราจะมาแกงหอยนะจ๊ะคุณชาคลีด เป็นหอยที่เราไปหามาเองนะจ๊ะ ว่าเรื่องหอยนี้ต้องยกให้ผมนะครับ ผู้ชำนาญการเรื่องหอย ไม่ว่าจะเป็นหอยต่างประเทศหรือหอยไทยนะครับ ตอนนี้เราจะแกงหอยไทย เป็นหอยเด็กครับยังเล็กอยู่ขาดสารอาหารนะครับ ต้องรออีกสักเดือนหนึ่งเขาจะโตกว่านี้นะครับผม แต่เราก็ไปขุดมากินก่อนซะแล้ว อันนี้เป็นหอยจุ๊บนะครับ วันนี้จะแกงใส่ขี้เหล็กนะจ๊ะ ค่อยไปหามาผัดเผ็ดใส่ใบชะพลูจ้าคุณชาคลี อันนี้แกงขี้เหล็กไปก่อนครับ ว่าเรื่องหอยเราต้องไปต่อยก้นมันออกก่อนนะครับ เราถึงจะจูบได้นะครับ ก่อนที่เราจะจูบเราต้องเขาเรียกว่า ต่อยก้นหอยออกนะภาษากลางเนาะ แหมผมก็พูดภาษากลางไม่ถนัดเท่าไหร่นะจ๊ะ นี่จะดูดการดูดหอยนี่ต้องมีเทคนิคนะครับ ถ้าดูดไม่ดีนี้อาจติดคอตายได้ครับผม น้ำเดือดนะครับ ใส่หอยลงไปครับ เทคนิคหอยสุกเร็วต้องใส่ลงไปแรงๆครับ เห็นไหมครับคุณชาคิดครับเราจะใส่ขี้เหล็กลงไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ ใส่ไปเลยครับ ลอยจังหู้เลยจ้ะ กระทะของแท้ครับ ปิดฝาครับ ลูกใหญ่ดีครับ ส่วนแบบนี้ เรียกว่าหอยอ้าครับ หอยกำลังอ้าคือมันสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องนะจ๊ะ ใส่ปลาร้าอย่างเดียวครับกับชูรสจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพื่อนๆ ปล่อยให้มันขมไปตายแมวเรื่อง ชูรสครึ่งกิโลคนตายเพราะหอยมาเยอะแล้วนะครับ จะจุ๊บไม่เป็นแนะนำให้ไปฝึกก่อนนะครับผม ฝึกจุ๊บหอยนะจ๊ะ เดี๋ยวหอยติดคอจ้า ก็พร้อมเสิร์ฟเสร็จแล้วครับ เชิญรับประทานเลยครับ คุณชาคริตครับ นี่นะครับ ยอดเพิ่มเติมน้ำยอดลดนะหอยยังเด็กอยู่เลยครับผมดูครับเล็กๆน่าสงสารหอยจริงเลยคุณชาคริต สงสารหอยเลยครับ ไม่ครับสงสารคนกินนี่นะครับกลัวจะกินไม่อิ่มครับ ถ้าใครดูดไม่เป็นก็แนะนำนะครับนี่ครับ ไม้แคะหอยครับ ของผมรุ่นนี้ครับผมโอเคครับเพื่อนๆ